ความคิดที่คุณกำลังแอบนินทาคนข้างๆ หรือแอบคิดอะไรไม่ดีอยู่ มันจะไม่ใช่ความลับที่อยู่ในหัวคุณอีกแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้เทคโนโลยีในการอ่านสมองหรือว่า Brain Computer Interface มันกำลังเป็นจริงแล้วค่ะ แน่นอนถ้าเกิดว่ามีเครื่องมือที่อ่านสมองออกมันจะต้องเปลี่ยนโลกแน่ๆ แต่มันจะเปลี่ยนไปในแบบที่คุณคาดหวังหรือเปล่า มาติดตามกับทรายที่ Tech for Biz ค่ะ
Welcome to the Neuralink Show and Tell.
Imagine you could control computers using only your mind.
And what we ultimately care about is not the brain, but the mind.
Technology is brain-computer interface.
ถ้าจะอ่านสมองมนุษย์นะคะ ตอนนี้หนึ่งในเทคนิคก็คือการฝังชิปลงไปในสมองค่ะ และนี่ก็คือภาพการผ่าตัดฝังชิปลงไปในสมองของมนุษย์จริงๆนะคะกำลังทำและพัฒนาโดยบริษัท Neuralink ของ Elon Musk ค่ะ และเมื่อพฤษภาคมที่ผ่านมา FDA เพิ่งจะอนุมัติให้ Neuralink เนี่ยสามารถทำการวิจัยในมนุษย์ได้ จุดอ่อนของวิธีนี้ก็แค่ถ้าเกิดว่าผ่าตัดลงไปอาจจะเกิดความผิดพลาดหรือว่าเนื้อเยื่อบาดเจ็บได้ค่ะ
This is neurosurgery. It is not a joke. This requires cutting the skin, getting down to skull, drilling a hole in the skull, exposing what's called the dura, which is this protective layer of tissue that surrounds the brain, cutting the dura, folding it back to expose the brain, and then you get to the surface of the brain where you can implant the electrodes. The biggest risks with these types of techniques are infection, bleeding, and tissue damage.
แล้วตอนนี้เทคโนโลยีอ่านสมองในมนุษย์เนี่ยมันพัฒนาไปถึงไหนแล้ว ก็สามารถทำให้ผู้ป่วยอัมพาตที่สูญเสียความสามารถในการพูดนะคะ กลับมาสื่อสารได้ สื่อสารนะคะ ไม่ได้กลับมาพูดได้ค่ะ ยกตัวอย่างเคสของแอนจอห์นสันนะคะ เป็นผู้ป่วยที่อัมพาตเกิดจากเส้นเลือดในสมองตีบ เธอพูดไม่ได้มา 18 ปีแล้วค่ะ แต่พอติดตั้งเจ้าเครื่องนี้เข้าไปในสมอง เธอก็สามารถกลับมาสื่อสารได้ค่ะ พอฝังชิปลงไปนะคะ คอมพิวเตอร์จะสามารถอ่าน brain signal หรือว่าสัญญาณสมองได้ แล้ว AI เนี่ยก็จะประมวลผลออกมาเป็นอัลกอริทึม แล้วก็แปลตีความออกมาเป็นคำพูด โดยให้อวตาร AI เป็นคนพูดแทนค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ คุณแอนเนี่ยไม่ต้องอ้าปากพูดเลย แค่คิดเท่านั้น ไปลองฟังกันค่ะ
Hey Ann, how's it going?
It is good to see you.
Giving them the ability to communicate again with their loved ones and caregivers is really what we're looking to do.
แล้วถ้าเกิดว่าจะอ่านสมองแบบไม่ฝังชิปลงไปทำได้ไหม ก็ได้เหมือนกันค่ะ ตอนนี้นะคะสถาบัน MIT ได้พัฒนาแว่นในการอ่านคลื่นสมองขึ้นมาร่วมกับ NASA ค่ะ โดยที่เอาไปให้นักบินอวกาศใส่เพื่อที่จะประเมินสุขภาพจิตว่าสุขภาพร่างกายจิตใจเป็นยังไงบ้างตอนอยู่บนอวกาศนะคะ เขาก็เลยเอาลองมาเล่นกับคนที่มาตอบคำถามนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าใส่แว่นอันนี้เข้าไปแล้วเนี่ยจะสามารถตอบคำถามแบบไม่ต้องพูดได้หรือเปล่า ความคิดอะมันหลอกกันไม่ได้แล้วนะ แล้วไม่ใช่อ่านความคิดแล้วออกมาเป็นเสียงได้แค่นั้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้ AI มันสามารถอ่านความคิดของคุณแล้วตีความออกมาเป็นภาพเคลื่อนไหวได้เลย นั่นก็หมายความว่าอะไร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 ก็ตามที่คุณมองเห็นมันรู้ค่ะ นี่คือภาพที่ AI อ่านค่าสมองของหนูทดลองนะคะ ซึ่งนักวิจัยจาก Swiss Federal Institute of Technology ทดลองฝังชิปลงไปในสมองของหนู แล้วก็ปล่อยมันวิ่งเล่นในเมืองค่ะ ใช้คอมพิวเตอร์นะคะ จับค่าสัญญาณของสมอง แล้วพระเจ้า AI ก็ช่วย generate ข้อมูลนั้นออกมาเป็นภาพเคลื่อนไหวอย่างที่เราเห็นค่ะ วงการสืบสวนสอบสวนนักสืบจับบ้านเล็กสายพูดจาไม่จริงใครคิดจะหลอก AI ยากค่ะ ภาพที่เห็นนี้ยังพิสูจน์แล้วด้วยนะคะว่าถูกต้องเป็นจริงถึง 99% โอ้โห น่ากลัวนะ และตอนนี้ก็มีการพัฒนาหุ่นยนต์ขึ้นมานะคะ เป็น nanobot ค่ะ ที่มีขนาดเล็กกว่าอะตอมอีกนะคะ เป็นจริงเรียบร้อยแล้ว เหมือนกับในหนังเรื่อง Limitless อะค่ะ ที่พระเอกกินยาเข้าไป ซึ่งยาอันเนี้ยมันเป็น nanobot ที่วิ่งกระจายเข้าไปในเส้นเลือด แล้วไซก็เลยคิดว่าถ้าเอาเทคโนโลยี 2 อันเนี้ยมารวมกันนะคะ เทคโนโลยีที่ AI สามารถตีความได้ว่าสัตว์ตัวเนี้ยจะเห็นอะไรกับเทคโนโลยีที่เป็น nanobot เนี่ยเอามารวมกันเขาฝังไปในหนูใช่ไหมคะ หนูมันตัวเล็กไม่พอค่ะ ไหนๆหุ่นยนต์ที่พัฒนามามันก็เล็กกว่าอะตอมแล้วใช่ไหมคะใจว่าเราน่าจะฝังลงไปในเหา เอาเหาเนี่ยใส่ลงไปในหัวสามีค่ะ รับรองว่าสามีที่รักคะไม่พ้นหูพ้นตาดิฉันแล้วล่ะค่ะ ต่อค่ะ และเมื่อ 6 ปีที่แล้วนะคะ ก็มีการพัฒนาที่สามารถทำให้เทคโนโลยีอ่านสมองเนี่ยทำให้ลิงที่เป็นอัมพาตครึ่งท่อนสามารถกลับมาเดินได้ค่ะ ก็คือปกติเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการหลังหักขึ้นมาตรงกลางมันจะหายไปสมองก็จะสั่งการท่อนล่างไม่ได้ ก็จะทำให้ลิงไม่สามารถกลับมาเดินได้ไม่ว่าจะพยายามกายภาพแค่ไหนก็ตาม แต่พอฝังชิปลงไปในสมองนะคะ กับติดตั้งเครื่องจับสัญญาณลงไปที่ท่อนล่าง จบเลยค่ะ ก็จะสามารถบายพาสเหมือนใช้บลูทูธเนี่ยนะคะ ส่งสัญญาณจากสมองลงไปท่อนล่าง แล้วลิงก็จะสามารถกลับมาเดินได้ค่ะ กับคนนะคะก็เช่นเดียวกันค่ะ แม้ว่ามนุษย์คนหนึ่งนะคะ จะไม่มีแขนไม่มีขา แต่ใช้หลักการเดียวกันก็คือฝังชิปลงไปในสมอง แล้วก็ตัวส่งสัญญาณจากอวัยวะหุ่นยนต์นะคะ ก็จะทำให้มนุษย์เนี่ยสามารถที่จะบังคับแขนขาอวัยวะ robot ของตัวเองได้ค่ะแล้วดูอันนี้นี่อันนี้เป็นตัวอย่างลิงนะคะ ที่สามารถบังคับแขนหุ่นยนต์เพื่อป้อนอาหารเข้าตัวเองได้ หรือว่าลิงตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเล่นเกมปิงปองได้แค่คิดเท่านั้นค่ะ เป็นการพัฒนาของ Neuralink ของ Elon Musk อีกแล้ว เพราะเอาจริงๆเนี่ย Brain Implant เริ่มมาตั้งแต่ปี 1970 ที่แคลิฟอร์เนีย โดยความตั้งใจที่จะให้มนุษย์สามารถสั่งการควบคุมวัตถุภายนอกได้แบบนั่งเฉยๆอ่ะคิดแล้วก็สั่งมาเลยกาแฟมาขนมมาเหมือนมีพลังจิต หรือว่ามีทีมงานดีๆ คอยปฏิบัติเราตลอดเวลา แล้วถ้าเทคโนโลยี Brain Implant หรือว่าการอ่านสมองเนี่ยมันมาได้ขนาดนี้ คุณคิดว่ามันจะหยุดอยู่แค่การพัฒนาเพื่อคนป่วยเหรอคะแต่ว่าไม่นะ มันไปต่อแน่นอน ดูจากตัวเลขนี้เลยนะคะ ตอนนี้ Precedence Research รายงานว่ามูลค่าตลาดของ Brain Computer Interface สูงถึง 1,350 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 82,000 ล้านบาท และจะเพิ่ม 16.7%หรือเพิ่มเป็น 9,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี 2032 และผู้เล่นในตลาดนี้เท่าที่รู้ก็ระดับโลกทั้งนั้นเลยนะคะนำโดย Neuralink ของ Elon Musk ต่อด้วย BlackRock ค่ะ เจ้าของกองทุนระดับโลกที่กำลัง manage สินทรัพย์อยู่ถึง 10 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่ง BlackRock เขาใหญ่มากจริงๆนะคะ และถ้าเกิดว่าใครชอบลงทุนตามวาฬแล้วก็นี่แหละสิ่งที่วาฬกำลังเล่นอยู่ไปลองศึกษากันเลยนะคะ สุดท้ายเราลองมาคาดการณ์กันค่ะว่าถ้าเจ้าเทคโนโลยี Brain Computer Interface เนี่ยมัน advance ไปมากๆ โลกอนาคตของเราจะเป็นยังไง ถ้าในอนาคตนะ AI สามารถอ่านสมองของเราได้ใช่ไหม ต่อไปเนี้ยพวก Search Engine ต่างๆนี่ก็คือโบราณไปเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Google Search หรือแม้กระทั่ง ChatGPT ที่เราจะต้องพิมพ์เพื่อที่จะแชทหาข้อมูลอ่ะ มันไม่จำเป็นอีกแล้ว ก็ในเมื่อมันอ่านสมองของเราได้ ก็คิดเอาสิคะ แล้วก็ให้ข้อมูลมันเด้งขึ้นมา มันก็จะเกิดเป็น two way communication ระหว่างเรากับ AI โดยตรง ผุดข้อมูลขึ้นมาในสมอง แล้วก็เคยเห็นไหมคะ อย่าง Iron Man อะที่สามารถสั่งวัตถุต่างๆ ได้ แล้วก็เป็นยอดมนุษย์อะรับรองเลย มันไม่เกินจริง
3, 4,
Shut up.
5, 4, 3, 2, 1.
Told you.
อ่ะพอ AI มันสามารถอ่านสมองมนุษย์ได้ใช่ไหมคะ ข้อมูลหรือว่าสติปัญญาของเราเนี่ยก็จะสามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้ แบบถ้าเกิดว่าใครเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะจะไม่ต้องมาพยายามพูดหรือว่าแสดงอะไรอีกต่อไปแล้วก็ใช้วิธีส่งความคิดให้ดาวน์โหลดกันได้เลย หรือมนุษย์เนี่ยนะคะจะสามารถตีความแล้วก็สรุปข้อมูลจากเว็บไซต์ทีละเป็นพันๆเว็บไซต์ได้เลย เราจะสามารถตอบคำถามอะไรก็ได้ รู้ topic ทุกๆอย่าง หรือถ้าเกิดว่าใครนะคะโชคร้ายโดนแฮ็กขึ้นมาเนี่ยมันก็อาจจะหมายถึงการถูกขโมยทั้งหมดในสมองของคุณไปเลยค่ะ และสิ่งที่จะทำเงินมหาศาลเลยจริงๆเนี่ยก็คือ Brain App เหมือนแอปพลิเคชันที่คุณเล่นอยู่ในมือถือเนี่ยแหละค่ะ แต่ทีนี้มันจะไม่ได้อยู่ในมือถือแล้วนะ มันจะตรงอยู่ในสมองของคุณเลย ซึ่ง Brain App เนี่ยมันก็จะมีหน้าที่หลักๆ โดยการเลือกและสั่งการได้เลยว่า วันนี้คุณอยากจะมีอารมณ์แบบไหน ในสถานการณ์แบบนี้คุณต้องการมีความกล้ามากแค่ไหน คุณต้องการจะมีความสุขมากขนาดไหน มันสามารถทำงานได้ไม่ต่างจากสารเสพติดที่สั่งให้มีฮอร์โมนหลั่งเข้ามาในสมอง เพราะฉะนั้นยุคนี้สารเสพติดมันจะหายไปจากโลกแล้วค่ะ ใช้ Brain App อาจจะได้ผลดีกว่า ข้อมูลที่ว่ามาเป็นโลกในอนาคตเหมือนที่คุณคาดหวังเอาไว้หรือเปล่าคะ และถ้าคุณชอบข้อมูลเทคโนโลยีสนุกๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ